ใหญ่นะครับ เป็นไร่องุ่นอ่า PB Valley ของของบางกอกแอร์เวย์นะ ใช่ไหม หรือว่าเบียร์สิงห์ ตอนนี้ก็ มาชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ เริ่มจะเริ่มจะใกล้จะตกแล้วนะครับ สี่โมงครึ่งแล้ว วันนี้อากาศ ค่อนข้างเย็นนะ อยู่ที่เขาใหญ่อากาศค่อนข้างเย็น ก็ไม่ถึงกับหนาวเย็นยะเยือกนะฮะ สบายสบาย เขาใหญ่ PB Valley อุณหภูมิอยู่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แต่ว่าตอนนี้ลมพัด ลมพัดแรงนะครับ ก็เลยรู้สึกหนาวเลย เดี๋ยวแล้วจะพาไปชมนะครับ อ่า ไร่องุ่นนะครับ แต่ดูแล้วมันเหมือนจะไม่มีลูกอ่ะนะ สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็น อ่า ดูวิวทั่วๆไปนะ มันก็จะมีปลานะครับ ตรงนี้มันจะเป็น ปลาเยอะเลยนะครับ น่าจะเคยได้อาหารจาก นักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวแล้วก็ให้อาหารปลานะครับ พอได้ยินเสียงคนเดินมานี่มาแบบเต็มเลย อันนี้จะด้านบนนะครับ ที่เห็นจะเป็นห้องอาหาร พิซซ่าอร่อยครับ <coughs>
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวเราไปดู อ่า ไร่องุ่นนะครับ ไม่รู้มันจะมีองุ่นไหม ดูไกลๆนะครับ ดูไกลๆนะ มันจะเป็นไร่องุ่น เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่ามันจะมีลูกองุ่นไหม บรรยากาศสวยมากนะครับ สวยมาก เขาใหญ่ตอนนี้อากาศเย็นเลยนะครับ วิวสวยจังเลย เหมือนกับพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว เดี๋ยว พาไปเที่ยวชมนะครับ ไร่องุ่น ดูแล้วไม่น่าจะมีองุ่นนะ <laughs> พี บี PB Valley นะครับ อันนี้ด้าน ด้านหลังน่าจะเป็นร้านค้านะครับ ร้านขาย อ่า ของที่ระลึกพวกไวน์ พวก พวกแยมนะครับ อุปกรณ์ที่ไอ สิ่งที่ทำจาก อ่า องุ่นนะครับ เขาขายหมดเลย ดอกไม้เมืองหนาวก็เริ่มจะมีแล้วนะครับ เขาใหญ่อากาศเย็นนะครับ ก็เลยสามารถที่จะปลูกนะครับ อ่า ดอกไม้เมืองหนาว ได้ ได้ค่อนข้างดีเลยล่ะ แล้วก็ อ่า อยู่ที่ฮอกไกโดฟาร์มอะ จะมีดอกไม้เมืองหนาวของญี่ปุ่นเพียบเลย โอ้มุมนี้สวยมากเลย มุมนี้สวยจริงๆ วิวสวยครับ วิวสวย เดี๋ยวไปดูองุ่นนะครับ มันจะมีไหมเอ่ย โอ้มีน้องหมาด้วย <coughs> น่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับ เฝ้าไร่องุ่น <coughs> อืม น้องหมาน่ารักมาก เป็นเจ้าถิ่น จะมีองุ่นหรือเปล่าวะเนี่ย มาเดินดูกันนะครับ เขาให้เที่ยวเที่ยวชมสวนองุ่นเขาอย่างใกล้ชิดเลยล่ะนะครับ แต่ว่ามันไม่มีมีผลหรือเปล่าไม่รู้ดูก่อน เขาจะมีรถบักกี้นะครับ คอยบริการนำเที่ยว พานำเที่ยวรอบสวนองุ่นเขาเลยนะครับ ค่าบริการเห็นเขาขึ้นป้าย สามร้อยห้าสิบ ผู้ใหญ่นะ อันนี้ต้นองุ่นครับ โอ้มีลูกเยอะเลย เนี่ย โอ้ไร่นี่มีลูกองุ่นเยอะเลยนะครับ ลูกเยอะเลย แต่ว่ามัน มันยังเล็กอยู่นะครับ โอ้เยอะจริงๆอ่ะ องุ่นพวกนี้เขาน่าจะเอาไปทำไวน์นะ เพราะว่าของบริษัทที่เนี่ยเขาส่วนมากเขาจะเน้นขายไวน์นะครับ ขายไวน์ขายแจม เยอะเลย บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมาก เย็นสบายๆ อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แต่ว่ามันมีลมครับ ลมพัดมาแบบ โอ้โห เย็นจะเยือกเลย องุ่นนะครับ อันเป็นไร่องุ่นนะครับของของ PB Valley นะครับ พี บี นี่ของเบียร์สิงห์หรือว่าน่าจะเบียร์สิงห์นะ หรือว่าของบางกอกแอร์เวย์ ถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยครับ โอ้ลูกองุ่นเยอะเลยนะครับ แต่เสียดายว่ามันมันยังเล็กอยู่นะ มันยังเล็กอยู่ บรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศสวยนะครับ สวยจริงๆเลย <laughs> อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ มารับชมด้วยกันนะ เนี่ยไร่องุ่น PB Valley นะครับ ด้านหลังพระอาทิตย์กำลังจะตกดินไปแล้วนะครับ <laughs> ตั้งใจมาดูองุ่น แต่ว่าองุ่นลูกยังเล็กอยู่นะครับ ลูกยังเล็กอยู่ <laughs> แต่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชมได้ตลอดเลย เขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่ ตอนนี้อากาศเย็นสบายๆเลยนะครับ ไม่ถึงกับหนาวมาก ไม่ถึงกับหนาวมาก มาดูองุ่นเยอะมาก องุ่นเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่ โอ้เยี่ยมยอดเลย มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวเขาใหญ่นะครับ บรรยากาศดีจริงๆนะครับ ยิ่งมาช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ ได้ฟีลเหมือนว่าเราไป ไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะครับ อากาศเย็นสบายๆนะครับ อันนี้จะเป็นองุ่นนะครับ องุ่น โอ้เยอะเหมือนกันนะ เยอะ แต่ได้ว่ามันลูกยังเล็กอยู่ <laughs> เที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เที่ยวไปเรื่อยๆ โอ้แต่ตอนนี้แบบฟินมากกับบรรยากาศนะครับ ท้องฟ้าก็สีสวย อากาศเย็นสบายๆ <coughs> ไร่องุ่นเขาแบบกว้างสุดเยอะมากเลยนะครับ กว้างมากนะครับ เขามีรถบักกี้นะครับ คอยบริการนำเที่ยว คอยเที่ยวชม พาเที่ยวชมนะครับ สวนองุ่นไร่องุ่น เห็นเขาขึ้นราคาไว้นะครับ ผู้ใหญ่ สามร้อยห้าสิบ นะ หนึ่งชั่วโมง มองกลับไปด้านหลังนะครับ วิวตรงนี้จะสวยจริงๆเลย จะเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็ร้านค้าของทาง PB Valley นะครับ สวยมาก สวยจริงๆเลย นี่ครับ พามาเที่ยวชมนะครับ พามาเที่ยวชม ไร่องุ่น พี บี PB Valley ครับ โอ้ วิวสวยจริงๆ อยู่เขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆ กำลังจะมุ่งหน้าไปอุดรนะครับ แต่ว่ามา เที่ยวเขาใหญ่ก่อนนะครับ มาแล้วไม่ผิดหวัง บรรยากาศสวย ท้องฟ้าก็สวยเลยช่วงนี้นะครับ ลมพัดเย็นสบายๆ ไม่ร้อน หนาวเลยล่ะ หนาวเลยนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จะเดินทางต่อแล้วนะครับ ขอบคุณครับ